ลุกขึ้นเถิด พ่อต้องการอวยพรในสิ่งที่ลูกสมควรได้รับ เพราะว่า ลูกคือหีบที่บรรจุความรู้ทั้งหมดของพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ลูกคือเรือโนอาห์ของพระบัญญัติ
ทำไมคำพูดเช่นนั้นถึงได้สำคัญสำหรับลูกนะ
เจ้าเกรงกลัวบาปใช่หรือไม่อันโตนิโอ
ใช่แล้ว ลูกทรมาน เพราะความรู้ของลูก และเพราะสิ่งที่ผู้คนมองเห็นในตัวลูก
พ่อเคยได้รับคำบอกเล่าว่าลูกหมิ่นเกียรติอาร์คบิชอปแห่งซัวรี
ความจริงแล้ว ไม่ใช่การหมิ่นเกียรติ ความชั่วช้าของเราเป็นสาเหตุให้วิญญาณเขาส่งกลิ่นเหม็น
เขาพาโสเภณีมาอยู่ไกลๆ
พระคริสต์ไม่ได้ทำอย่างนั้น
ท่านเป็นใครแล้วท่านค้นหาอะไรอยู่เหรอ
ในพระนามพระเจ้า เที่ยงธรรม สำหรับคนจน และความแร้นแค้น
แล้วลูกคิดยังไงเกี่ยวกับโบสถ์ละอันโตนิโอ
โบสถ์ เป็นของ พระเป็นเจ้า คนในโบสถ์เหล่านั้นไม่ใช่พระเป็นเจ้า ไม่ใช่เลย
ลิ้นของท่านไม่ได้รื้อถอนสิ่งที่ได้ถูกสร้างมาหลายศตวรรษ
หลายศตวรรษ ทางวัดหลงลืมไปแล้วว่าพระคริสต์ทรงบังเกิดในรางหญ้าหรือไปถึงความยากจนของพระองค์
ท่านคิดว่าการทรมานตัวของท่านจะนำท่านไปหาพระเป็นเจ้าได้หรือ
ความทุกข์ยากของข้าเข้าใจความทุกข์ยาก ของผู้ที่ทุกข์ยาก ท่าน พระคาร์ดินัล เคยรู้สึกถึงความหิวบ้างไหม
แล้วท่านล่ะเฟอร์นันโด มาร์ติน คหบดีแห่งลิสบอน
พอได้แล้วเรายังอยู่นี่ ในฐานะผู้แทนโบสถ์ ลูกคือทายาทของฟรานเชสโก ไปที่ที่อยากจะไป ทำในสิ่งที่อยากทำ พ่อไม่ต้องการเป็นผู้หนึ่ง ที่ต้องมาตัดสินชะตาชีวิตของลูก จำเอาไว้ จะไม่มีใคร บังคับให้พ่อทำด้วยความรักทั้งหมด แม้กระทั่งทั้งโบสถ์ พ่อรักลูกทุกคน ที่รักพระเจ้า
เราอยากให้ท่านตามเขาไปเขาเป็นอันตรายสำหรับวัดทุกวัด พระคุณเจ้า เราต้องการเตือนให้ระวังชายผู้นี้เอาไว้
พระคุณเจ้า ความดื้อดึงของเขา สามารถทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่เหล่านี้ได้
ความศักดิ์สิทธิ์อะไร พ่อเข้าใจแล้วว่าอันโตนิโอ คือหนาม ที่อยู่ในหมู่ของพวกเรา แต่เมื่อคิดถึงความยิ่งใหญ่ เขาคือตัวแทนและรูปแบบของพระคริสต์ในตัวเขา พ่อคิดว่าใครก็ตามที่หลงงมงายในความศักดิ์สิทธิ์นี้ ควรจะมีความละอายแก่ใจตัวเองบ้าง
เป็นไงบ้างล่ะ brother
ข้าอยากจะได้รับการรักษาจากโรคของผีปีศาจ เพื่อจะได้รักษาคนอื่น
ยาเพียงนิดเดียว สำหรับทุกโรคคือพระเป็นเจ้าข้ามีข่าวจะมาบอกให้มีกำลังใจพระคาร์ดินัลนิรันโดแห่งเซงิได้ขอให้ท่านเขียนบทภาวนาสำหรับการสวดสิ้นปีการเฉลิมฉลอง
การเชื่อฟังคือคำสาบานของข้า ข้าจะเขียนให้ แต่ไม่มีสิ่งใด จะมาพรากความปรารถนาไปจากใจข้าเพื่อต่อสู้สำหรับผู้ที่ต้องการมัน นั่นคือสิ่งที่ข้าสาบานไว้ และจะทำ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ในการเดินทางที่ยาวไกลจงรู้ไว้ ความทุกข์ยากมากมายที่ล้อมตัวท่าน นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้าง ทุกสิ่งที่ท่านมองเห็นคือผลบาปของเราเอง หนทางแห่งพระเป็นเจ้าจะนำท่านไปยังเยรูซาเล็ม ปาดัวจะใกล้เข้ามา ความยุติธรรมของพระเจ้ากำลังเข้ามาใกล้ประตูเมืองนั่นแล้ว
ดูนี่ดิ ดูนี่ดูนี่ข้าเจอหนูเพิ่มอีก2ตัว
มีพระมาอีกรูปหนึ่ง
สันติสุขจงมีแด่ท่านบราเดอร์มีกับพวกท่านด้วย
ท่านมาจากไหนเหรอ
เราชื่อลูก้าเบลูดี แล้วนี่จิโอวานนี่มาซิกลิโอเรามาจากปาดัวใกล้ๆเนี่ย จะพาไปที่หมู่บ้านพวกนายทุนตามหาเขาอยู่เขาต้องการการคุ้มครอง ท่านคุ้มครองเขาได้ไหม
งั้นเขาน่าจะอยู่ที่นี่นะ ที่หมู่บ้านอันตรายเกินไป
ใครเป็นหัวหน้าของพวกเจ้าจงออกมาใครเป็นหัวหน้าของพวกเจ้าออกมา
ท่านต้องการอะไรอะฮะ
ข้ารู้นะเจโอวานนี่ซิกโอแอบอยู่ในหมู่บ้านท่าน
ข้าไม่รู้จักคนชื่อนี้เลย
มองดูตาข้าให้ดีสิ มันไม่มีวันโกหกข้าได้หรอก รู้ไหม
ขอบคุณมากนะอร่อยมากเลย
แสดงว่าท่านโชคดี
ข้าโชคดีเหรอ
ก็โชคดีที่ถ่อมตัวลงมากินซุปคนยากที่ทำจากเนื้อหนูไง
เนื้อหนู โอ้โหเนื้อหนูเหรอโอ้โห
ขอบคุณความหิวโหยที่รัก ที่สอนให้ข้าเข้าใจลึกซึ้งว่าการทนรับความทุกข์และการเลี้ยงดู ฝ่ายกาย
อันโตนิโอท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
มันเป็นเนื้อหนูใช่ไหมครับ
ฮะ ท่านคืออันโตนิโอใช่ไหม ท่านคือนักเทศใช่ไหม
เราเป็นนักบวช ไม่ใช่นักบุญ หรือพระสันตะปาปา ไม่ใช่แม้แต่ผู้หญิงผู้งดงามที่ถูกกุมมือเพื่อรอให้ใครจูบนะ
โอ้ไม่ ไม่ ปล่อยนะ
ยุ่งละ
ไม่
ลูกสาวจะไปข้ามากับข้านะมากับข้า
ปล่อยนะ
มากับข้า เร็ว
ปล่อยนะ
ขัดขืนให้มากับข้า
เอาลูกฉันมา
มาดิ
เอาลูกฉันมา
ไปเอาไปเอาตัวไป
ปล่อยนะ
ไป ไปจะต้องไป
Antonio อันโตนิโอ
หนูไปก่อนนะ
บริโคกลับมาแล้ว บริโคกลับมาแล้ว บริโคจะมาฆ่าข้าแล้ว เจ้านายมันต้องสับข้าเป็นชิ้นๆแน่เลย
เขาเป็นใคร
เขาเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ที่อำมหิตที่สุดในเมือง ข้าเคยเป็นคนรับใช้เขา ข้ากลับไปปลาดัวไม่ได้ จำได้ไหม ที่ข้าบอกว่าตามหาพระที่มากับเรือแตกกับสมบัตินะแต่ข้าก็หายมากับท่าน ตอนนี้ข้าเหมือนตายแล้วท่านเข้าใจไหมข้าตายแล้ว
ท่านจะมีสมบัติพี่ชาย
มีสมบัติเมื่อไหร่ที่ไหนฮะ ได้สมบัตินรกที่ไหนกันเล่า
ครั้งหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่ง พูดกับลูกชายเขาว่า ลำธารนี้ และหุบเขานี้ วันหนึ่งจะเป็นของเจ้า ฟาโก้ ดูสิ ดูสิ การครอบครองมัน เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์
นี่ <laughs> ท่านเป็นใครเหรอ บอกสิท่านเป็นใคร บอกเขาทีได้ไหม ว่าท่านเป็นใคร
ข้าก็คือ อันโตนิโอแห่งลิสบอนที่เรืออับปางในซิซิลียังไงล่ะ แต่สมบัติที่ท่านตามหา ไม่ได้อยู่กับข้า ของข้านี่ <laughs> ใหญ่กว่ามากใช่ไหม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ก็ถาม หัวใจท่านสิ
ไม่ อันโตนิโอ เขาไม่เข้าใจอ่ะ ช่วยข้าเข้าใจหน่อยสิ มันหมายความว่ายังไงเนี่ยที่